ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับในช่วงเวลานี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมสิทธิชัยกำเนิดทองครับคุณผู้ฟังครับในช่วงนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังนะครับไปติดตามในเรื่องราวเกี่ยวกับประเด็นทางด้านสังคมนะครับซึ่งเป็นประจำที่เราจะได้ร่วมพูดคุยกันนะครับกับรองศาสตราจารย์ดร.อัชราชลายนนาวินนะครับคณบดีคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์อัชราครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับถ้าพูดถึงเรื่องราวของความสัมพันธ์เนี่ยนะครับอาจารย์ครับในโลกของเราเนี่ยก็มีเรื่องราวของความสัมพันธ์หลากหลายแบบเหมือนกันนะครับแต่ว่าความสัมพันธ์แบบหนึ่งที่เรียกว่าเป็นอมตะและก็ยั่งยืนนานเนี่ยนะครับนั่นก็คือเรื่องราวของคำว่าเพื่อนหรือว่า friendship นั่นเองนะครับแต่บางทีเนี่ยเพื่อนเนี่ยก็อาจจะย้อนหรือว่าวกกลับมาทำร้ายเราหรือว่ามันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่าเป็น toxic friendship นะครับหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าเราไม่ต้องการหรือว่ามันเป็นความเจ็บปวดรวดร้าวในชีวิตของเราในเรื่องราวเกี่ยวกับ toxic friendship เนี่ยนะครับเราก็เจอหลากหลายประเด็นเหมือนกันแล้วก็หลากหลายเคสในสังคมของเราเหมือนกันนะครับอาจารย์ครับ
ค่ะ หลายคนนะคะ คุณสิทธิชัยก็ต้องการที่จะมี
ครับ
friendship เนาะ หรือว่าความสัมพันธ์แบบเพื่อน
อืม
หรือว่ามิตรภาพแบบเพื่อนที่ดีนะคะ สังเกตไหมคะ คุณสิทธิชัยว่าเรามี coaching นะคะ ที่เป็นความสัมพันธ์แบบครอบครัว
อืม ครับ
เรามี coaching ที่เป็นความสัมพันธ์ของคู่สามีภรรยา แต่ไม่เคยมี coaching สำหรับความสัมพันธ์แบบ friendship หรือว่าความสัมพันธ์แบบเพื่อนเลย
ใช่อันนี้จริงครับไม่ค่อยเห็นในโลกโซเชียลทั้งหลายหรือว่าในหน้าสื่อต่างๆก็ไม่เห็นเหมือนกันนะครับอาจารย์ครับ
ค่ะหลายคนนะคะ
อืม
คุณสิทธิชัยก็ต้องการที่จะมีมิตรภาพที่ดีนะคะ
ครับ
แล้วก็พยายามทุกวิธีเลยที่พยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์นั้นเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
หลายๆครั้งเนี่ยเราก็ต้องการเพื่อนสักคนที่จริงใจคอย support เราให้กำลังใจเรา แล้วก็คอยให้คำปรึกษาแก่เราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ซึ่งก็มีผลงานวิจัยนะคะ คุณสิทธิชัยว่ามนุษย์เราเนี่ยมีแนวโน้มนะคะ ที่จะมีอายุที่ยืนขึ้น แล้วก็มีสุขภาพที่ดี ถ้าหากเราได้รับมิตรภาพจากเพื่อนที่ดีค่ะ
อืมครับจริงๆแล้วมันก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่จะส่งเสริมให้เรามีสุขภาพที่ดีแล้วก็เข้าสู่สังคมยุค Aging Society แบบนี้นะครับอาจารย์ครับ
ถูกต้องค่ะ
อืม
มีเรื่องเล่านะคะ ของนักจิตวิทยาคนหนึ่งค่ะ ที่ชื่อว่าชอนลิวิงสตันนะคะ
ครับ
ซึ่งเขาก็บอกว่ามีชายคนหนึ่งค่ะ ที่ชื่อโจ โจเนี่ยเดินออกมานอกถนนคุณสิทธิชัย
ครับ
แล้วเขาก็ได้ยินเสียงดังขึ้น จากนั้นค่ะ
อืม
ก็ปรากฏว่ากระจกเนี่ยค่ะ ได้ตกลงมาใส่ศีรษะเขาค่ะ
ครับ
แล้วเขาก็ลองเอามือจับที่ศีรษะดูนะคะ เขาก็พบว่ามีเลือดออก ทันใดนั้นค่ะ
อืม
เขาก็พยายามที่จะเอามือเนี่ยกุมตรงเลือดที่ออกนะคะ
ครับ
แล้วก็กลับบ้าน ปรากฏว่าเมื่อถึงบ้านค่ะ อาการปวดหัวเนี่ยก็ดีขึ้น แล้วก็เลือดเนี่ยค่ะ
อืม
ที่มันเคยออกเนี่ย มันก็ได้แห้งเหือดไป
ครับ
เขาก็เห็นว่าเอ้ยตนเองเนี่ยอาการดีขึ้นแล้วก็เลยไม่ได้เดินทางไปพบแพทย์ค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นค่ะเขาก็มีอาการปวดศีรษะเรื่อยมาค่ะจนเวลาผ่านไป
อืม
25 ปีค่ะ
ครับ
ปรากฏว่ามีอยู่วันหนึ่งค่ะอาการปวดศีรษะเนี่ยทวีความรุนแรงยิ่งขึ้นค่ะ
ครับ
เขาทนไม่ไหวต่อไปค่ะจึงได้ตัดสินใจไปพบแพทย์ค่ะปรากฏว่าคุณหมอเนี่ยค่ะก็ได้เอ็กซเรย์นะคะแล้วก็เช็คศีรษะของเขาค่ะ
ครับ
แล้วก็ทันใดนั้นเนี่ยคุณหมอก็ถามโจค่ะว่าเขาเนี่ยไปโดนที่ไหนมา
อืม
โจก็งงๆมากเลยค่ะว่าโดนอะไรคุณหมอก็บอกว่าลูกกระสุนที่ฝังอยู่ที่ศีรษะคุณน่ะไปโดนที่ไหนมา
อืม อ๋อ โอ้โฮ
โจถึงรำลึกได้ถึงเหตุการณ์ค่ะที่กระจกเนี่ยหล่นใส่ศีรษะเขาเมื่อ
ครับ
25 ปีที่ผ่านมาค่ะคุณศิริชัย
ครับ
รู้ไหมคะว่าเรื่องนี้บอกอะไรเรา
อืม
มันคือเรื่องจริงนะ
สิครับอาจารย์ อ๋อ <chuckles> นั่นน่ะสิครับอาจารย์ครับ
การมี friendship ค่ะก็เหมือนการมีลูกกระสุนที่ฝังอยู่ในศีรษะนั่นแหละค่ะมันเจ็บปวดค่ะแต่เราก็ยังทนค่ะเพราะว่ามันไม่ถึงกับทำให้เราเนี่ยทนไม่ไหวจนกระทั่งเราทนไม่ไหวเราก็จะต้องออกมาจากความสัมพันธ์แต่ระหว่างที่เรายังทนไหวเนี่ยค่ะเราก็ไม่รู้วิธีแก้หรือว่าไม่รู้วิธีที่จะออกมาจากความสัมพันธ์แบบ
อืม อ๋อ อืม
toxic friendship เนี่ยอย่างไรค่ะ
ครับ
แล้วถ้าเราปล่อยความสัมพันธ์ที่เป็น toxic friendship นี้เอาไว้นะคะมันก็จะยิ่งทำให้เราเจ็บปวดค่ะแล้วก็กลืนกินพลังชีวิตของเราเช่นเดียวกันค่ะซึ่งก็จะดีมากเลยว่าถ้าหากเราเข้าใจค่ะสัญญาณของ
อ๋อ
toxic friendship ค่ะแล้วก็ move on จากมันก่อนที่มันจะกลืนกินเรา
อืมครับจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกจริงๆนะครับว่าความสัมพันธ์แบบ friendship เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่หลายคนเนี่ยโหยหานะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับที่เราต้องการนะครับนั่นก็คือการเป็น toxic friendship แบบนี้เนี่ยมันก็เหมือนอารมณ์ว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกอันนี้ก็เพื่อนแต่ว่าเราจะบอกเขายังไงเราจะตัดสินเขายังไงหรือว่าเราจะออกมาจากเขายังไงดีแบบนี้มันก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเหมือนกันนะครับอาจารย์ครับ
ถูกต้องค่ะ
อืม
ยกตัวอย่างนะคะ toxic friendship นะคะก็คือเพื่อนค่ะที่ร่วมแต่สุขแต่ไม่เคยร่วมทุกข์
ครับ อืม
ยกตัวอย่างเช่นนะคะปาร์ตี้เมื่อไหร่เนี่ยโอ้ยเห็นหน้าตลอดเลยค่ะแต่พอเราเนี่ยอยากจะคุยปรับทุกข์หรือว่ามีปัญหาอะไรอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ <chuckles> ครับ ครับ
เพื่อนเนี่ยก็จะติดต่อไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะซึ่งถ้าหากเป็นเพื่อนไม่สนิทเนี่ยเราก็คงไม่รู้สึกอะไรใช่ไหมคะ
อืม ใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นเพื่อนสนิทแล้วมีพฤติกรรมแบบนี้ค่ะเราก็รู้สึกว่าเจ็บปวดกับความสัมพันธ์นะคะแล้วเมื่อไหร่ที่เขาแบบ หาเรามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะอยู่กับเราตลอดแต่เมื่อไหร่ที่เราต้องการคนให้คำปรึกษาหรือว่าต้องการความเข้าใจเห็นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขากลับไม่เคยอยู่ตรงนั้นไม่เคยมีเวลาให้เราเลย
ครับ ครับ อืมอารมณ์แนวเพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายไปที่อื่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับเพื่อนตายเราหนีแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจารย์ครับ
ซึ่งเยอะมากเลยนะคะเพื่อนประเภทนี้
ใช่ครับอาจารย์ครับแล้วยังมีเคสกรณีแบบไหนอีกบ้างไหมครับอาจารย์ครับสำหรับเรื่องราวเกี่ยวกับ Toxic Friendship แบบเนี้ยครับอาจารย์
อันนี้ก็น่ากลัวมากเลยนะคะเพื่อนที่ล้ำเส้นค่ะแล้วก็เรียกร้องเกินเหตุค่ะ
อืม
ซึ่งบางคนเนี่ยนะคะก็ยอมค่ะให้เพื่อนสนิทเนี่ยเข้ามามีบทบาทในชีวิตนะคะ
อืม ครับ
ถ้าหากเราได้เคยฟังพุทโธพุทโธหรือว่า
<chuckles>
รายการต่างๆในวิทยุอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะเห็นได้ว่าบางคนเนี่ยยอมให้เพื่อนเข้ามาใกล้ชิดกับชีวิตหรือว่าคนในครอบครัวจนบางครั้งไม่แย่งสามีแย่งแฟนไปเลยก็มีนะคะ
ครับ โอ้ โอ้อันนี้น่ากลัว
บางคนเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็มีความสนิทสนมมากเกินไปจนเกิดปัญหาการล้ำเส้นเข้ามาเรื่อยๆค่ะบางคนเนี่ยก็ให้เพื่อนเนี่ยเข้ามาตัดสินใจเนี่ยหลายๆอย่างเลยนะคะในชีวิตอะไรเงี้ยนะคะเช่นจะทำอย่างไรลงทุนแบบไหนบางคนเนี่ยเสียเงินหมดไปเกือบหมดตัวเลยค่ะจากการที่เพื่อนชวนลงทุนอะไรเงี้ยนะคะหรือว่าเรียกร้องให้เราทำบางอย่างให้เสมออะไรเงี้ยนะคะ
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
แล้วก็ถ้าเราไม่ทำให้เนี่ยก็หาว่าเอ๊ะทำไมแบบไม่มีน้ำใจเลยทำไมนิสัยไม่ดีเลยอะไรเงี้ยนะคะแต่สำหรับตัวเองเนี่ยไม่เคยคิดว่าจะให้อะไรเราเลย
อืมอันนี้ก็จริงเหมือนกันนะครับอาจารย์ครับคือเป็นพวกที่ต้องการรับอย่างเดียวแต่ว่าไม่ต้องการที่จะให้หรือว่าให้ก็จะให้แต่ละทีแต่ละอย่างได้เนี่ยนะครับก็โอ้โฮให้ยากๆไม่ว่าจะเป็นให้ความช่วยเหลือนะครับหรือว่าให้ใจที่แบบว่าแบบเป็นเพื่อนกันแบบนี้จริงๆนะครับอาจารย์ครับบางคนเนี่ยรอรับอย่างเดียวก็มีเหมือนกันเพื่อนแบบนี้ก็น่ากลัวนะครับอาจารย์ครับ
ค่ะยกตัวอย่างแบบเพื่อนบางคนนะคะ
อืม
ก็มีการแบบโทรมาขอยืมเงินอะไรเงี้ยนะคะพอเราให้ยืมเงินไปแล้วอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ ครับ
ตอนนี้ค่ะพอจะทวงเงินเนี่ยค่ะกลายเป็นเราเป็นคนไม่ดีไปเลยกลายเป็น แบบหนีเรานะคะแล้วก็
อืมๆ ครับ
มองเราไม่ดีไปเลยอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าถ้าเราไม่ให้เนี่ยนะคะก็จะบอกว่าโหยทำไมไม่มีน้ำใจเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
ครับ อืม
ถ้าเราเกิดเอ่ยปากขอความช่วยเหลืออะไรขึ้นมาเนี่ยก็ไม่เคยคิดว่าจะให้อะไรเราเลยเนี่ยค่ะ
อืมนะฮะอย่างกรณีเคสยืมเงินเนี่ยนะครับ <laughs> อาจารย์ครับเห็นมาเยอะเลยครับนักต่อนักแล้วนะครับอาจารย์เพื่อนกันนี่แหละนะครับเขาก็ถึงพูดกันว่าเพื่อนกันไม่น่าทำกันได้ลงคอนะครับบางทีคือบางคนเนี่ยเขาเห็นเพื่อนเขากำลังลำบากนะครับไหนจะมีภาระไหนจะเรื่องลูกเรื่องสามีหรือว่าเรื่องของญาติผู้ใหญ่อะไรต่างๆที่เจ็บไข้ได้ป่วยก็มายืมสตุ้งสตางค์กันเขาบอกว่าพอตอนมายืมตอนแรกเนี่ยนะฮะโอ้โฮมาแบบว่าไหว้วานขอร้องจะเป็นจะตาย แต่ในทางกลับกันถึงเวลาที่จะต้องใช้หนี้คืนเงินเนี่ยนะครับคนที่จะต้องไหว้วานขอร้องจะเป็นจะตายเนี่ยกลับกลายเป็นเจ้าหนี้หรือว่าเพื่อนของเขาคนนั้นเองอะนะครับอาจารย์ครับ
ใช่ค่ะอาจารย์เคยเจอพูดแบบว่า มีให้แค่นี้จะเอาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะดีกว่าไม่มีให้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีเหมือนกันนะคะ
<chuckles> หมายถึง ลูกหนี้ใช่ไหมครับอาจารย์ลูกหนี้ที่เป็นเพื่อนนี่แหละใช่ไหมครับโอ้โฮน่ากลัวมากนะครับ <chuckles>
ใช่ค่ะ ใช่ลูกหนี้เนี่ยแหละค่ะมีการแบบว่าคืนไม่ครบอะไรอย่างนี้ก็
อืม
จากที่ตกลงไว้ว่าจะคืนเท่านี้เท่านี้กำหนดวันนี้วันนี้พอถึงเวลาค่ะ
เออ ครับ
เราบอกว่าเราจะต้องรีบใช้ตังค์ซึ่งคุยกับเขาไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะคะว่าเราจะต้องเอาตังค์เนี้ยไปใช้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ อื
เขาก็อ้างว่าอุ้ยพ่อแม่เรามีตังค์อยู่แล้วทำไมเงินแค่นี้ต้องมาทวงแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องไปขอร้องพ่อแม่ในเมื่อตังค์เราก็มีถูกไหมคะแล้วเราก็คุยกับเขาไว้เรียบร้อยแล้วว่าเราจำเป็นที่จะต้องใช้เงินก้อนนี้เวลานี้
มๆ เออ ใช่ เออ ใช่ครับตรรกะแบบนี้เนี่ยเราก็ฟังดูแล้วมันก็น่ากลัวดีเหมือนกันนะครับว่าเออพอเวลาตัวเองลำบากอะไรเงี้ยก็มาพึ่งพาเราแต่ว่าพอเราต้องการที่จะเอาคืนกลับกลายเป็นให้เราเนี่ยไปเป็นภาระของคนที่บ้านเราอีกแบบนี้มันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับอาจารย์ครับ
ถูกต้องค่ะอีกประเภทหนึ่งนะคะคุณสิทธิชัยก็คือคนที่นำเราเนี่ยไปนินทาลับหลัง
อืม ครับ โอ้อันนี้ก็น่ากลัว <chuckles>
บางทีเราไม่รู้เลยนะคะใช่ความสัมพันธ์เนี่ยค่ะเราก็คิดว่าเขารักเขาจริงใจกับเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่บางครั้งเนี่ยก็รู้สึกแบบอิจฉาเราอยู่ลึกๆอย่างนี้ก็มีค่ะ
ครับ ครับ อืม
อย่างมิตรภาพแบบ toxic นะคะก็คือการเสแสร้งว่าเป็นเพื่อนแท้ค่ะ
ครับ
แต่ลับหลังเราเนี่ยค่ะก็เอาเรื่องของเราเนี่ยนะคะไปพูดต่อไปนินทาต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งถ้าเป็นเพื่อนจริงๆเนี่ยค่ะเขาจะต้องเดินเข้ามาเลยแล้วก็บอกว่าพฤติกรรมข้อนี้เรานะไม่ดีเราจะต้องปรับปรุงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ครับ
แต่ว่าอันเนี้ยค่ะก็ไม่พูดกับเราแต่ว่าเอาเรื่องของเราเนี่ยค่ะไปเล่าไปนินทาให้คนอื่นฟังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็ให้คนอื่นเนี่ยมาหัวเราะเยาะเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะสุดท้ายเนี่ยเราก็รู้สึกว่าหรือว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ไร้ค่าทำให้เราเนี่ยลด
อืม
self-esteem ของเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าเราจะเป็นคนที่ผิดหรือว่าเราจะเป็นคนที่แย่ในความสัมพันธ์ของมิตรภาพแบบเพื่อนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
แบบนี้ก็มีเยอะเหมือนกันค่ะอย่างบางคนอย่างเงี้ยนะคะก็มองเห็นความสำเร็จของเราอะนะคะมีคำกล่าวนะคะเขาบอกว่า beware the person who not clap when you win คือเพื่อนที่ต้องระวังที่สุดเลยอะค่ะก็คือคนที่ไม่ปรบมือให้เราเวลาที่เราประสบความสำเร็จ
อืม ครับอันนี้ก็จริงเหมือนกันนะครับอาจารย์ครับเพราะว่าบางทีเนี่ยการเป็นเพื่อนกันเนี่ยนะครับมันคือความที่เรายินดีในสิ่งที่เห็นเพื่อนได้ดิบได้ดีหรือว่าเห็นเพื่อนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเราก็จะพลอยยินดีไปด้วยแต่ว่าบางทีเนี่ยเพื่อนบางประเภทเนี่ยนะครับเห็นเราดีกว่าไม่ได้คือเหมือนต้องการคบเราเพื่อเอาไว้เหมือนเอาไว้ข่มละ1 2ก็คือ ต้องการคบเรามีเราไว้ข้างตัวเพื่อที่จะได้มีข้อเปรียบเทียบว่าเออตัวเขาเองก็ไม่ได้แย่แต่ว่าคนที่แย่ก็คือเราอะไรแบบนี้นะครับอาจารย์ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็พยายามที่จะดึงเราเนี่ยให้ต่ำกว่าเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนแบบนี้ก็มีเหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะคนนี้มันหมั่นไส้เราหรือเปล่าหรือว่าเอ๊ะตกลงเพื่อนคนนี้เขาอิจฉาเราลึกๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อื มๆ ครับ ครับ
เราลองคุยกับเพื่อนที่เข้าใจว่าเฮ้ยเราไม่ชอบนะที่เขาทำบางสิ่งบางอย่างแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรที่จะคุยกับเขาให้เคลียร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วถ้าเขายังทำอีกนะคะก็ควรที่จะถอยออกมาจากความสัมพันธ์ดีกว่าค่ะ
ครับและนอกจากเรื่องราวต่างๆเหล่านี้แล้วเนี่ยนะครับอาจารย์ยังมีกรณีไหนที่น่าสนใจแล้วก็เกิดขึ้นในสังคมของเราในปัจจุบันอีกบ้างไหมครับอาจารย์ครับ
ค่ะเพื่อนที่ชอบหักหลังเราอย่างเงี้ยนะคะหรือว่ารู้สึกว่าได้รับผลประโยชน์หรือว่าเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากเราหรือว่าเป็นผู้รับมากกว่าผู้ให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ครับ
อันนี้ก็ต้องระวังให้ดีเหมือนกันเพราะว่าความสัมพันธ์ที่ดีค่ะก็ควรสร้างความสบายใจให้แก่กันนะคะ
อืม ครับ
ถ้าบางครั้งเนี่ยคนนึงเคยชินกับการถูกดูแลอย่างเดียวแล้วเราเนี่ยนะคะบางทีเราอาจจะมีนิสัยชอบแบ่งปันอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
เราก็มีนิสัยให้ให้ให้อย่างเดียวอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
ในส่วนที่อาจารย์เคยเจอนะคะก็คือ มีเพื่อนในกลุ่มเนี่ยค่ะแล้วปรากฏว่ามีเพื่อนอยู่คนนึงเนี่ยที่ไปติดเงินเพื่อนอีกคนนึง
ครับ ครับ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยสมมุติว่าเพื่อนที่ไปติดเงินเนี่ยนะคะก็คือชื่อกอแล้วเพื่อนที่ให้เงินกับคนนี้นะคะชื่อขออย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
แล้วเขาก็รู้ว่าเพื่อนคนนี้มีปัญหาทางเรื่องการเงินแล้วก็เริ่มแบบคืนเขาไม่ตรงเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เขาก็มาบอกขอเนี่ยค่ะให้มายืมเงินอาจารย์แล้วก็โทรมาบอกอาจารย์บอกว่าเนี่ยเพื่อนคนนี้ดีเชื่อใจได้ให้ยืมเงินไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืมครับ
แต่สุดท้ายค่ะความมันก็มาแตกว่าเอ้ยมันยืมเงินแกมันก็ไม่มาใช้คืนฉันนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เลยทำให้เราแบบโป๊ะแตกว่าอ้าวเราก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าเพื่อนคนนี้มีปัญหาทางการเงิน
เออ อื
แล้วทำไมยังให้มายืมตังเราเพื่อที่จะเอาเงินเราเนี่ยไปใช้คืนเขานึกออกไหมคะ
ม ครับ ครับ
ก็ปรากฏว่ากงกรรมกงเกวียนค่ะเพราะว่าเขาก็ติดหลายคนเหมือนกันเพราะฉะนั้นพอเขายืมตังเราไปเนี่ยค่ะเขาก็ไม่กลับมาคืนคนที่ชื่อขอนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม โอ้แบบนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับบางทีเนี่ยมิตรภาพที่ซ่อนอยู่ในคำว่าเพื่อนเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยนะครับหรือว่าเบื้องหลังของเขาเนี่ยนะครับอาจจะมีอะไรที่น่ากลัวแบบนี้แอบแฝงอยู่ก็เป็นได้เหมือนกันนะครับอาจารย์ครับมันเป็นสิ่งที่เราบางทีมองไม่เห็นหรือว่าสังเกตได้ยากเหมือนกันนะครับอาจารย์ครับ
ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนประเภทนี้เนี่ยนะคะก็มักจะมีพฤติกรรมที่ลดทอน
อืม ครับ
self-esteem เราไปเรื่อยๆและบางครั้งเนี่ยนะคะก็อาจจะทำให้เราเนี่ยหมดตัวไปเลยก็ดี ก็เหมือนกันนะคะ
อืม
บางทีเนี่ยกว่าที่เราจะรู้ตัวเนี่ยค่ะ เราก็อาจจะต้องรู้สึกแย่กับความสัมพันธ์ มีภาวะซึมเศร้าหรือว่าอาจจะต้องเสียเงินเสียทองก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพฤติกรรมเหล่านี้ของเพื่อนเนี่ยค่ะ
อืม
ก็ถ้าหากเราจับสัญญาณได้เนี่ย เราก็ควรที่จะหลีกให้ไกลเลย เพราะว่าอาจจะมี toxic friendship หรือว่าความสัมพันธ์ที่เป็นพิษแล้วก็สร้างความเสียหายให้กับเรามากยิ่งขึ้นตามมาในอนาคตค่ะ
อืมนะครับหลากหลายประเด็นที่อาจารย์ได้พูดคุยหรือว่าในส่วนของกรณีศึกษาหรือว่าเคสต่างๆที่เราได้พูดคุยกันเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวของปัญหาที่ค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวที่เกิดขึ้นจากเรื่องราวของ Toxic Friendship เนี่ยนะครับทีนี้เนี่ยแนวทางในการที่เราจะรับมือหรือว่าเราจะป้องกันหรือว่าเราจะหลีกหนีในประเด็นต่างๆเหล่านี้เนี่ยแบบละมุนละม่อมก็ดีหรือว่าแบบที่ทำให้เราเนี่ยสบายอกสบายใจก็ดีเนี่ยนะครับอาจารย์เราควรจะทำอย่างไรบ้างครับอาจารย์ครับมีวิธีการยังไงบ้างไหมครับ
ค่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ก็คืออย่าไปมีความสัมพันธ์กับเพื่อนแบบนี้ค่ะ
อื
แล้วก็ไม่ต้องเกรงใจค่ะ
ม
ความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ
ครับ
คุณสิทธิชัย
ครับ
ต้อง positivity ค่ะ คือเราเนี่ยต้องรู้สึกบวก
อืม ครับ
เราต้องไม่รู้สึกว่า เอ๊ะ หรือว่าเราผิด หรือว่าถ้าเราเกิดความเอ๊ะกับความสัมพันธ์เนี่ยค่ะ
อืม ครับ
นั่นแปลว่า เอ้ย มันอาจจะไม่ใช่ละ เราอาจจะต้องคุยกันก่อน เคลียร์กันก่อน แล้วถ้ามันยังไม่ work เนี่ยค่ะ ก็ลองถอยตัวเองออกมาจากความสัมพันธ์ดีกว่าค่ะ เพราะว่าการมีมิตรภาพที่ดีก็คือเราจะต้องรู้สึกว่าเรามีความสุข เราได้รับการยอมรับ เราได้รับการเข้าใจนะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยค่ะ มันก็คือ positivity ในความสัมพันธ์นั่นเอง
อืมต่อเลย
ประเด็นที่2ค่ะ คุณสิทธิชัยก็คือ
ครับ
consistency ค่ะ
ครับ
คือเวลาที่เรามีเพื่อนเนี่ยค่ะ เราจะต้องมีการใช้เวลาอยู่ร่วมกัน
ครับ
ซึ่งเวลาเนี่ยมันก็จะต้องมีในระดับหนึ่ง ไม่ใช่ว่าเราร้องขอเวลาอะไรแล้วเขาไม่มีเวลาให้เราเลยค่ะ เวลาเนี่ยนะคะ
อืม
เพื่อที่จะรับฟัง เพื่อที่จะทำความเข้าใจเพื่อนของเรานะคะ
ครับ
ซึ่งเมื่อเรารับฟัง เมื่อเราเข้าใจเนี่ย เราใช้เวลาร่วมกันมากๆเข้าเนี่ยค่ะ มันก็จะเกิด trust เกิดความไว้ใจซึ่งกันและกันนะคะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ที่ดีค่ะ มันก็จะต้องมี consistency นะคะ อันที่ 3ค่ะ
อืม
ก็คือ vulnerabilities ค่ะ
ครับ
คือเพื่อนที่ดีเนี่ยนะคะ จะต้องเห็นอกเห็นใจเรา แล้วก็แชร์ทั้งในส่วนที่เปราะบางของเขาเองกับเรา แล้วเราเนี่ยก็สามารถแชร์ในส่วนที่เปราะบางเองของเราเนี่ยกับเขาได้ค่ะ เราต้องรู้สึกว่าเวลาที่เราแชร์เรื่องแย่ๆของเราเนี่ยค่ะ เราต้องได้รับความรักความเข้าใจค่ะ แล้วก็สัมผัสได้ถึงความรักความเข้าใจที่เพื่อนของเราอ่ะมีให้เรา เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะมันยิ่งกว่ายาดีๆนะคะคุณสิทธิชัยไม่ว่าเราจะเจ็บปวดมาจากเรื่องอะไรก็ตามค่ะการมีเพื่อนที่ดีที่คอย
ครับ อืม
support แล้วก็ให้คำปรึกษาเราเนี่ยค่ะมันจะสามารถช่วยบอกหัวใจที่บอบช้ำแล้วก็เยียวยาจิตใจเราเนี่ยนะคะให้ดียิ่งขึ้นค่ะเพราะเราปฏิเสธไม่ได้ว่ามนุษย์เราเนี่ยเป็นสัตว์สังคมเราเนี่ยไม่อยากเหงาค่ะแต่ก็พบว่าโลกปัจจุบันเนี่ยนะคะแม้จะมีผู้คนอยู่มากมายค่ะแต่เราก็กลับเหงายิ่งกว่าเดิมนะคะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ที่ดีไม่ใช่การมีความสัมพันธ์ที่มากมายค่ะแต่เป็น
ครับ อืม
deep relationship หรือว่าความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง ทำให้เรารู้สึกว่าในเวลาที่เราต้องการใครสักคนเข้ามาในชีวิตของเราเนี่ยค่ะเพื่อนคนนี้จะคอย support คอยเยียวยาให้กับเรายามที่เราทุกข์ใจท้อใจหรือว่ายามที่เรามีความสุขเขาก็จะต้องดีใจกับเราค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยนะครับจำเป็นที่จะต้องทำบ้างอะไรบ้างนะครับบางทีเนี่ยเรื่องราวของความเกรงอกเกรงใจคือคนไทยเราครับอาจารย์ครับเราปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่านิสัยอย่างหนึ่งของคนไทยคือเรื่องของความเกรงอกเกรงใจกันเกรงใจว่าเดี๋ยวเพื่อนจะลำบากเกรงใจว่าเดี๋ยวเพื่อนจะไม่มีอะไรต่างๆนานาหรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความที่พูดกันตรงๆก็คือคนไทยเนี่ยอาจจะหน้าบางอาจารย์ครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเวลาที่มีเพื่อนมารบเร้านะครับหรือว่ามีคนที่เรารู้จักมารบเร้าว่าเอออันนู้นสิอันนี้สิดีคือเหมือนประมาณว่าชวนเราเสียตังค์ <laughs> อาจารย์ครับบางอย่างนะในการซื้อข้าวซื้อของอะไรก็ดีเนี่ยเราก็จะแบบเออออไปอะไรแบบเนี้ยนะครับซึ่งบางทีแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะหลุดพ้นหรือว่าหลีกหนีจากเรื่องราวเหล่านั้นก็สามารถทำได้ด้วยตัวของเราเองเพียงแต่ว่าจิตใจของเราจะเข้มแข็งพอหรือว่ายังไงหรือเปล่าอาจารย์มีอะไรที่อยากจะบอกกล่าวในประเด็นนี้เพิ่มเติมด้วยไหมครับอาจารย์ครับบางทีเนี่ยประสบการณ์เรื่องราวแบบนี้มันน้อยเนี่ยเราควรจะทำยังไงดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะเขาบอกว่าในโลกยุคปัจจุบันเนี้ยค่ะเต็มไปด้วยความเหงาแล้วก็เขาเรียกว่า
อืม
modern day loneliness นะคะ
ครับ
ซึ่งหลายคนเนี่ยก็มีเพื่อนอยู่มากมายมีคนรู้จักอยู่มากมายเลยค่ะในสังคมออนไลน์นะคะ
อืม ครับ
แล้วเราก็รู้สึกว่าโหบางทีเนี่ยรู้จักกับคนโน้นคนนี้แต่ทำไมเรายิ่งเหงายิ่งขึ้นกว่าเดิมค่ะคุณสิทธิชัยแต่จริงๆเนี่ยค่ะเพื่อนเนี่ยนะคะก็คือการหาใครสักคนค่ะที่เราสามารถมีความสัมพันธ์ได้อย่างแท้จริง
อืมครับ อืม
แล้วก็จริงใจแล้วก็เชื่อใจได้จริงๆค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มี healthy relationship ค่ะหรือว่า healthy friendship เนี่ยก็คือการที่เราคบใครค่ะแล้วเราถูกมองเห็นเราได้รับการยอมรับค่ะแล้วก็การให้ความสำคัญกับเพื่อนค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนไม่ได้ให้สิ่งเหล่านี้กับเราเนี่ยค่ะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้นซะถ้าเราได้เปิดใจแล้วคุยแล้วแต่ว่ามันยังไม่ทำให้เรารู้สึกว่าเขาเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นหรือว่าบางครั้งค่ะเราก็อาจจะต้องมาย้อนกลับมองตัวเองนะคะว่าเราได้แลก
อืม
healthy friendship เนี่ยกับเพื่อนของเราหรือเปล่าถ้า เราเนี่ยยังไม่ได้ให้เนี่ยค่ะลองเริ่มที่จะเปิดใจให้ความจริงใจนะคะกับใครสักคนเพราะว่าการที่มีเพื่อนที่ดีสักคนเนี่ยค่ะมันยิ่งกว่ายาอายุวัฒนะอีกนะคะมันช่วยให้เราเนี่ยมีชีวิตยั่งยืนอย่างมีความสุขได้จริงๆ
อืม ครับมันก็อยู่ที่มุมมองของตัวเราแล้วก็ที่สำคัญนั้นเรื่องราวของผู้ที่จะเข้ามาอยู่ในวงจรชีวิตของเราที่เรียกว่าเพื่อนหรือว่ามาเป็น friendship ของเราเนี่ยจะเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับในช่วงสุดท้ายแล้วครับอาจารย์มีอะไรที่อยากจะฝากเพิ่มเติมสำหรับประเด็นที่เราได้พูดคุยกันในวันนี้เพิ่มเติมอีกบ้างไหมครับอาจารย์ครับ
ค่ะก็สิ่งที่อาจารย์เนี่ยนะคะอยากจะแนะนำนะคะก็คือ เวลาที่เราคุยกับใครเนี่ยค่ะเราลองเช็คซิว่าเอ๊ะเขารู้สึกมีความสุขหรือเปล่าหรือว่าสนุกหรือเปล่าในเวลาที่เราเล่าเรื่องแย่ๆของเราอะไรเงี้ยนะคะหรือว่าเพื่อนที่พูดจาทับถมเราหรือว่าดูถูกเราอะไรเงี้ยนะหรือแม้กระทั่งเพื่อนที่เก็บความลับไม่อยู่ปล่อยอะไรไปหรือพูดคุยอะไรไปแม้กระทั่งเราบอกแล้วก็ยังหลุดถึงคนอื่นตลอดเวลาค่ะมิตรภาพแบบนี้นะคะถ้าเราเลิกคบได้ก็เลิกคบดีกว่าค่ะเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ว่าทำลายสภาพจิตใจของเรานะคะ
ครับ อืม ครับ
มันยังทำให้สังคมรอบตัวเราแล้วก็ภาพลักษณ์ของเราเนี่ยดูแย่ยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นการที่มีเพื่อนที่ดีเนี่ยค่ะมันต้องเสริมให้เราดีขึ้นมีภาพลักษณ์ที่ดีขึ้นแล้วก็คอย support เราในทุกๆเรื่องค่ะ
อืมครับก็เป็นประเด็นที่เราได้ร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับรองศาสตราจารย์ดรอัชราชลายนนาวินนะครับคณบดีคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่นำเรื่องราวประเด็นดีๆแบบนี้เนี่ยนะครับมาเล่าสู่กันฟังเป็นประจำทุกสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับขอบพระคุณมากเลยครับอาจารย์ครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันนะครับในช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วละครับผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ประเทศไทยได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมความร่วมมือในภูมิภาคทางเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิกหรือ เอเปก 2022 ระหว่างวันที่ 18-19 พฤศจิกายน 2565 ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์จึงขอเชิญชวนประชาชนชาวไทยร่วมใจกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีให้การต้อนรับผู้เข้าร่วมประชุมและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติด้วยรอยยิ้มความเอื้อเฟื้อและความจริงใจให้สมกับที่ได้รับการขนานนามว่าสยามเมืองยิ้ม
See you soon.
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย